โอเค นั่นนะครับ สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดเป็นกับไดสตาร์ทหรือทุ่น รถคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด ช่างโมดก็เช็คดูแล้ว หัวเผาไม่ขาดนะครับไมตี้นะหัวเผาไม่ขาดหม้อแบตก็ไฟเต็มนะครับสตาร์ทจึกจึกจึกอืออืออือนะครับเสียงดังเสียงดัง อันนี้ช่างโมดก็ถอดไดสตาร์ทนะครับถอดไดสตาร์ทดูนะครับ สาเหตุก็อยู่กับที่ไดสตาร์ทนะครับ ไฟก็ชาร์จดีนะครับไฟชาร์จดีช่างโมดก็ตรวจสอบหมดแล้วนะครับตรวจสอบหมดแล้วไฟชาร์จดี แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวช่างโมดจะมาว่ามันเป็นกับอะไรนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ ปัญหาเรื่องรถก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับในช่องได้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับปัญหาเรื่องรถนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดช่าง อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเล่าอาการให้ช่างโมดดูแล้วช่างโมดถ้าตอบได้จะตอบนะครับถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวช่างโมดก็หาความรู้มาตอบให้นะครับ หาความรู้มาตอบให้นะครับก็ ส่วนมากจะเรื่องรถก็น่าจะตอบได้หมดนะครับเพราะผมอยู่กับรถ <laughs> นะครับเปิดร้านซ่อมนะครับครับ ผม ก็ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กด subscribe ครับวันนี้ช่างโมดจะพามาดู สาเหตุของไดสตาร์ทอืดนะครับหรือสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดหรือสตาร์ทอืดถึงนะครับหรืออืดนะครับตอนนี้ไอ้คันนี้สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ทุกอย่างดีนะครับถ่านก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ได้พักหนึ่งแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ สตาร์ทไม่ติดอีกอันนี้ก็ลูกดูดก็เปลี่ยนใหม่นะครับลูกดูดเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างก็ใหม่นะครับถ่านก็เปลี่ยนใหม่ สาเหตุครับสาเหตุคือตัวนี้นะครับอันนี้ทุ่นเก่านะครับทุ่นเก่า ตัวนี้ อันนี้นะครับ คือหัวคอมหรือหัวคอมของทุ่นนะหมดนะครับหมดอาการจะหมดแบบเป็นแบบนี้นะครับอาการหมด คือตัวนี้นะครับนี่ ทองแดงนะครับทองแดงหรือหัวคอมนะครับมันบางแล้วนะครับบางแล้วถ้าเปลี่ยนถ่านไปอีกก็สตาร์ทได้นะครับสตาร์ท ไม่อืดนะครับอันนี้พอถ่านสั้นนิดนึงนะครับพอถ่านสั้นนิดนึงก็อืดเหมือนเดิมนะครับทีนี้วิธีแก้ปัญหาคือผมจะเปลี่ยนทุ่นนะครับเปลี่ยนทุ่นนี่ทุ่นแบบนี้นะครับนี่ทองแดงมันจะเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะนะครับ ทองแดงเหลือเยอะคือ ทองแดงหมดนะครับทองแดงหมดเนี่ย มันจะมีรอยบากของมันนะครับบากเนี่ยเห็นไหมมันกินไปกินจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วทองแดงจะหมดแล้วหรือหัวคอมหมดแล้วเขาเรียกหัวคอมหมดนะครับอันนี้เปลี่ยนทุ่นก็จบนะครับจบแล้วครับ นี่ครับเปลี่ยนทุ่นจบนะครับรุ่นนี้ครับ ไมตี้ครับไมตี้สตาร์ทอืดก็ปรึกษาช่างโมทได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแก้ปัญหารถสตาร์ทอืดก็ถ้าอืด มันต้องมี อย่างใดอย่างหนึ่งเสียนะครับ รถสตาร์ทอืดนะครับอันนี้เช็คดูแล้วหัวเผาไม่ขาดนะครับ หัวเผาไม่ขาดแบตดีนะครับก็มีอย่างเดียวคือเปลี่ยนทุ่นหัวเคาะเปลี่ยนทุ่นตัวนี้นะยกลูกตัวนี้ครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ก็จบนะครับ ครับ ประกอบเสร็จแล้วมาลองเลยนะครับมาลองก่อนใส่นะครับก่อนส่งงานนะครับ วิธีลองนะครับ บวกลบนะครับจากหม้อแบตบวกกับลบเส้นหนึ่งอันนี้เส้นลบอันนี้เส้นบวกนะครับ โอ้สายแบตสายไฟของช่าง นี่นะครับอันนี้หลักแบต คีบตรงนี้นะครับคีบตรงนี้ เห็นนะครับปึ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับ นี่ครับ อันนี้ ได้คล่องแล้วนะครับเนี่ยทีนี้ก็มาใส่เลยนะครับ ก็มาประกอบเลยนะครับ ก็ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยเด้อแล้ว มีโฆษณาขึ้นก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ช่วย ดูโฆษณาให้ผมหน่อยนะครับเพราะค่า รายได้ของผมอยู่กับโฆษณานะครับขึ้นอยู่กับโฆษณานะครับ ถ้าท่านไม่กดข้ามโฆษณาผมก็รายได้ผมก็น้อยนะครับช่วยดูโฆษณาให้ผมหน่อยนะครับ ครับแล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับอยู่ใน Shopee นะครับก็อยากสนับสนุนก็กดซื้อลิงก์ของผมได้นะครับผ่านลิงก์ครับผ่านลิงก์ก็จะไปเข้าอยู่ใน Shopee นะครับ ครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วใส่ไดเสร็จแล้วนะครับไดสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับเราก็ขันขั้วหม้อแบต ใส่แล้วเรามาลองสตาร์ทดูครับว่าจะ สตาร์ทติดไหมอันนี้ ต้องเผาหัวครับรุ่นนี้ต้องเผาหัว ไมตี้ครับไมตี้มาเลย ต้องเผาหัวสองครั้งครับเผาหัวสองครั้ง ดังตับหนึ่งครั้ง นะครับ คือไม่ได้ยินเสียงดังวะ โอเค นั่นแหละครับ สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดเป็นกับไดสตาร์ทหรือทุ่นนะครับทุ่น ทุ่นหัวคอมหมดนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนทุ่นก็เสร็จงานนะครับ เสร็จแล้วครับ ครับ ถ้ามีโฆษณาขึ้นคั่นกลางก็ดูโฆษณาให้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไปผมก็ไม่ได้อะไรเยอะนะครับ ก็มีความรู้กันเล็กๆน้อยๆบอกความรู้นะครับ ช่วยสนับสนุนก่อนนะครับ สวัสดีครับ